สิบอันดับการต่อสู้สุดมันของเหล่ายมทูตต้องบอกก่อนนะครับผมว่าคลิปนี้นะฮะจะไม่มีฉากของไอ้เจ้าตัวประกอบหัวส้มนะฮะเพราะว่าสิบฉากการต่อสู้สุดมันของตัวประกอบหัวส้มนะฮะเราได้ทำเป็นคลิปแยกต่างหากแล้วนะครับคลิปนี้จะเน้นเป็นยมทูตคนอื่นแทนนะครับผมและหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมแล้วมาเริ่มที่อันดับที่สิบครับผมฉากนี้นะครับผมเป็นฉากที่มายุรีนะครับหัวหน้าหน่วยที่สิบสองนะผมต้องต่อสู้กับเบ้าคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาวาตารินะฮะโดยเบ้าแก่คนนี้นะครับใช้ดอที่มีชื่อว่าเบลล่านะฮะก็มีลักษณะคล้ายกับปลานะครับปรากฏว่าไอ้ปลาเนี่ยสามารถข้ามทะลุมิติได้นะฮะซึ่งนั่นก็ทำเอามายุริปวดหัวกันเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้พวกเบลที่อยู่ในโซโซไซตี้นะผมสามารถเอาอนุวิญญาณนะฮะมารักษาแผลตัวเองได้นะครับนั่นก็ทำเอามายุริปวดหัวซ้ำสองเข้าไปอีกนะครับผมแต่ถึงแม้เบลจะมีความสามารถพิเศษนะครับมายุริก็ยังสามารถเล่นงานเบลคนนี้ได้นะครับผมแต่ว่าเช่นกันเนี่ยมายุริก็กลับโดนเล่นงานเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าผลัดกันสร้างบาดแผลเลยนะครับเขาเนี่ยครับโดนปลางาบไปครึ่งแขนนะฮะจนทำให้แขนซ้ายของเขาเนี่ยหายไปเยอะเลยนะฮะเรียกได้ว่าร่างกายเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าตัวมายุริเองนะครับก็ได้ใช้อาจิโซงิชิโซนะครับผมในสภาพชิไคนะแทงไปหลายทีนะครับที่เบลล่านะฮะปรากฏว่าเบลล่าก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับเป็นปลาที่โคตรถึกเลยนะครับผมมายุริจึงไม่มีทางเลือกนะครับในที่สุดนะครับผมฆ่าชิไคไม่ได้ผลนะในที่สุดเขาต้องใช้บังไคนะครับแล้วจากนั้นก็ปลดปล่อยอาจิโซงิจิโซนะครับเป็นคอนจิกิอาจิโซงิจิโซนะครับผมหรือว่าอาจิโซในสภาพบังไคนั่นแหละก็มีลักษณะคล้ายเด็กหนอนยักษ์นะครับแล้วพอปลดบังไคออกมานะฮะอาจิโซงิจิโซนะผมก็ได้พ่นพิษใส่เบลล่านะครับซึ่งซาวาตารินะครับได้สั่งให้เบลล่านะผมกลืนพิษนั้นไปให้หมดนะฮะแต่ว่าการจะดูดพิษมหาศาลของอาจิโซงิจิโซนั้นนะครับจำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณของซาวาตาริมากเลยนะครับผมซึ่งตอนแรกก็เหมือนซาวาตาริจะพยายามใช้นะฮะแต่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะครับและจากนั้นอาจิโซงิจิโซนะผมก็โจมตีเบลล่านะครับโจมตีอย่างแรงนะผมจนทำให้เบลล่านั้นไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้แล้วนะฮะและดูเหมือนตัวซาวาตาริเองเนี่ยจะใช้พลังมากไปด้วยนะครับจึงทำให้ร่างกายตัวเองไม่ไหวนะครับและจากนั้นร่างกายของซาวาตาริก็เสื่อมสลายหายไปเลยนะครับผมนี่ก็เป็นในหนึ่งฉากนะครับผมการต่อสู้สุดมันของคุโรสกิมายุรินะครับเราเลยให้อันดับสิบไปเลยนะครับผมสำหรับฉากนี้นะฮะและมาต่ออันดับที่เก้านะครับผมฉากนี้นะเป็นฉากที่ฮิซากินะผมรองหัวหน้าหน่วยที่เก้านะครับต้องต่อสู้กับอารันคาที่เป็นหนึ่งในฟาเชียนของท่านบารากันนะครับโดยอารันคาตัวนี้มีชื่อว่าฟินดอร์คาเลียสนะครับผมพอเริ่มการต่อสู้กันเนี่ยไอฟินดอร์ก็ได้ถามนะครับว่าฮิซากินะผมเป็นนักสู้ลำดับเท่าไหร่นะฮะฮิซากิก็ได้บอกนะครับว่าเขาเป็นรองหัวหน้านะครับรองหัวหน้าก็เท่ากับนักสู้อันดับสองนะฮะหลังจากนั้นนะผมฟินดอร์ก็ได้บอกนะครับเขาจะใช้พลังระดับรองหัวหน้านะผมสู้กับฮิซากินะฮะแล้วจากนั้นเขาก็ทำลายหน้ากากตัวเองนะครับทำลายหนึ่งครั้งนะครับผมเขาก็จะกลายเป็นอันดับห้านะฮะแล้วพอทำลายอีกครั้งก็จะกลายเป็นอันดับสี่นะครับซึ่งพอทำลายไปเรื่อยๆนะเขาก็มีพลังเท่ากับระดับรองหัวหน้านะครับก็ระดับเดียวกับฮิซากินั่นแหละและจากนั้นก็เล่นงานฮิซากิได้เยอะเลยนะครับผมและถึงจะเล่นงานฮิซากิได้หนักนะฮะดูเหมือนเขาก็ยังไม่พอนะครับฟินดอร์นะผมได้ปลดปล่อยดาบสู้เลยนะครับซึ่งพอปลดปล่อยออกมานะผมร่าง Resurrection ของเขานะฮะก็มีลักษณะคล้ายปูนะครับมีก้ามปูใหญ่ๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับผม ซึ่งแต่เดิมฮิซากิก็สู้ยากอยู่แล้วนะครับพอปลดปล่อยดาบออกมามันสู้ไม่ได้เลยนะคราวนี้และจนในที่สุดนะครับฮิซากินะผมก็ต้องปลดปล่อยขั้นชิคายจนได้นะครับชื่อดาบของเขาก็คือจงซาบันคาเซชินินะครับผมฮิซากิได้บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเขาไม่อยากใช้ขั้นชิคายนะฮะเพราะว่าเขาไม่ชอบรูปทรงของดาบตัวเองนะครับเพราะว่ารูปทรงของมันเนี่ยผมมีเพื่อการเข่นฆ่าโดยเฉพาะเลยนะฮะจากนั้นก็เป็นฝ่ายฟินดอร์มั่งนะครับที่โดนฮิซากิเล่นงานนะครับผมและจากนั้นฟินดอร์นะผมก็ได้ทำลายหน้ากากเพิ่มอีกหนึ่งส่วนนะครับแล้วเขาก็ได้บอกนะฮะว่าหน้ากากเขานะผมแตกไปเก้าส่วนแล้วนะครับพลังของเขาในตอนนี้นะครับผมเท่ากับพลังของหัวหน้าหน่วยแล้วนะฮะและจากนั้นเขาก็ยิงเซโร่อัดฮิซากิเลยนะครับผมปรากฏว่าฮิซากินะครับผมใช้คาเซชินินะครับโจมตีสวนเซโร่เลยนะฮะซึ่งเซโร่เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับและดาบคาเซชินินะผมก็ปักหัวฟินโดนะครับผมจนทำให้ฟินโดเนี่ยตายแบบไม่เป็นท่ากันเลยทีเดียวนะครับผมและนอกจากนี้ฮิซากิยังทิ้งท้ายไว้ด้วยนะฮะว่าพลังของฟินดอร์นะผมไม่ได้เทียบเท่าหัวหน้าหน่วยสักนิดเลยนะครับถือว่าเป็นคำพูดทิ้งท้ายที่โคตรเท่เลยนะครับผมสำหรับฉากนี้นะฮะเราเลยยกให้อันดับเก้าไปเลยนะสำหรับรองหัวหน้าหน่วยที่เก้านะครับและมาถึงอันดับที่แปดนะครับฉากนี้นะผมเป็นการต่อสู้กันระหว่างอิคาคุนะครับแล้วก็หนึ่งในอารันคาที่มีชื่อว่าเลโอเนสนะครับผมเรื่องมีอยู่ว่านะครับกิมจอนนะครับผมได้พาฟาเชียทั้งห้าตัวนะฮะมาบุกโลกมนุษย์นะครับและคนที่รับมือนะครับผมก็คือหน่วยของฮิสึกายะนะครับปรากฏว่าอิคาคุเนี่ยผมต้องมารับมือกับเลโอเนสนะฮะซึ่งเลโอเนสนะครับผมก็มีพลังในการทำลายอย่างมากเลยนะครับสามารถตบอิคาคุด้วยมือเปล่านะผมทำให้อิคาคุเนี่ยผมฟันหักมาหลายซี่มาแล้วนะฮะแต่ว่าก็เป็นการต่อสู้ที่สูสีนะครับไม่ได้มีฝ่ายไหนถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวนะครับผมต่างฝ่ายต่างเล่นงานอีกฝ่ายได้นะฮะเรียกได้ว่านี่คือมวยถูกคู่นั่นเองนะครับและดูเหมือนอิคาคุยิ่งถูกเล่นงานนะครับเขายิ่งเก่งขึ้นนะฮะเลโอเนสเนี่ยเล่นงานไปกี่แผลนะฮะอิคาคุก็สวนกลับมาได้ตลอดเลยนะครับนี่มันสัญชาตญาณของหน่วยที่สิบเอ็ดชัดๆเลยนะครับผมและในที่สุดเลโอเนสก็คิดได้นะครับว่าอิคาคุเนี่ยผมต่อสู้เพื่อเอามันเฉยๆนะฮะไม่ได้มีแผนการไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเน้นต่อสู้แบบจู่โจมนะผมเพื่อความบันเทิงของตัวเองเท่านั้นนะครับเลโอเนสจึงขี้เกียจเสียเวลาด้วยแล้วนะครับผมเลโอเนสจึงได้ปลดปล่อยดาบนะครับชื่อรีเซเลเชียของเขานะผมก็คือโวคานิก้านะฮะโดยลักษณะหลังปลดปล่อยนะผมก็มีมือที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีพลังไฟที่เพิ่มขึ้นมามหาศาลเลยนะครับผมซึ่งนั่นก็ทำเอาอิคาคุนะผมโดนเล่นงานเป็นขี้เลยทีเดียวนะฮะโดนเล่นงานซะยับเลยนะครับแต่ว่าอิคาคุนะผมได้เอาขั้นชิไคออกมาสู้นะฮะแต่ถึงแม้จะเป็นขั้นชิไคนะผมก็ยังสู้เลโอเนสในสภาพปลดปล่อยไม่ได้นะครับจนในที่สุดนะครับอิคาคุก็ต้องยอมใช้บังไคจนได้นะฮะซึ่งเขาได้บอกนะผมว่าจริงๆเขาไม่อยากใช้นะครับแต่ดูเหมือนถ้าไม่ใช้ก็ไม่สามารถคว่ำโบคานิก้าได้นะครับผมจากนั้นอิคาคุก็ได้บังไคนะผมกลายเป็นริวมอนโฮสกิมารุนะฮะหลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้แบบเดือดๆขึ้นนะฮะซึ่งอิคาคุนะผมก็สามารถสร้างบาดแผลให้เลโอเนสได้นะครับและพอต่อสู้ไปต่อสู้มาสักพักนะครับผมดาบความยาวของอิคาคุก็ตื่นเต็มที่จนได้นะครับจากนั้นก็ใช้การโจมตีสุดท้ายปะทะกันเลยนะครับผมผลออกมานะฮะเลโอเนสได้ผมร่างกายหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับส่วนอิคาคุได้ผมก็บาดเจ็บสาหัสนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตายนะครับผมและชัยชนะครั้งนี้ก็เป็นฝ่ายของอิคาคุนะผมที่เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปนะฮะฉากนี้นะผมเรียกได้ว่าเป็นการเห็นบังไคของอิคาคุครั้งแรกเลยนะครับถือว่าเป็นพลังที่มหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับผมและเป็นฉากที่โคตรมันนะครับเราเลยให้อันดับแปดไปเลยทีเดียวนะผมสำหรับฉากนี้นะครับและมาลุยต่อกันในอันดับที่เจ็ดนะครับฉากนี้นะผมเป็นการต่อสู้ระหว่างลูเคียนะครับแล้วก็นูเมโนเอสปาด้านะผมอาโรนิโรอารูเอลี่นะครับหรือว่าเอสปาด้าหมายเลขเก้านั่นแหละนะครับผม เรื่องมีอยู่ว่านะผมอิโนเอะนะครับผมถูกไอเซนชิงตัวไปนะฮะอิจิโกะและพรรคพวกนะผมจึงได้ตามไปช่วยที่ฮิวเฮกุมุนโดนะครับและเมื่อลูเคียมาที่นี่นะผมลูเคียก็ได้พบกับเอสปาดาตนนี้นะฮะปรากฏว่าเอสปาดาตนนี้นะครับตอนแรกเขาใส่หน้ากากอยู่นะครับผมแต่พอถอดหน้ากากออกมานะฮะหน้าของเขานะผมเหมือนกับอดีตรองหัวหน้าที่ลูเคียสังกัดอยู่นะครับชื่อของรองหัวหน้าคนนี้ก็มีชื่อว่าชิบะไคเอ็นนะครับผมและเท่านั้นยังไม่พอนะลูเคียนี่แหละเป็นคนสังหารไคเอ็นเองนะครับแต่ว่าสาเหตุของการสังหารนะฮะก็คือไคเอ็นนะผมถูกฮอลโลตัวนึงกลืนกินนะครับและลูเคียไม่มีทางเลือกนะผมจึงต้องสังหารฮอลโลตัวนั้นไปพร้อมกับชิบะไคเอ็นนะครับผมซึ่งตอนแรกไอเอสปาดาตัวนี้เนี่ยก็ได้มาหลอกลูเคียนะผมว่าเขาคือไคเอ็นนะฮะเพราะไอเอสปาดาตัวนี้นะครับมันมีความสามารถพิเศษนะครับคือมันสามารถกลืนกินฮอลโลได้นะครับผมและมันก็ไปกลืนกินฮอลโลที่กลืนกินชิบะไคเอ็นอีกทีนะครับจึงทำให้ได้หน้าตาของไคเอ็นมานะผมแล้วก็มีความทรงจำของไคเอ็นด้วยนะฮะซึ่งตอนแรกลูเคียก็โดนหลอกซะสนิทเลยนะครับแต่พอไปไปมาๆนะครับผมไอเอสปาดาตัวนี้ได้บอกให้ลูเคียนะผมไปจัดการเพื่อนๆนะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้ลูเคียรู้แล้วนะครับผมว่าเอสปาดาตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ไคเอ็นแน่ๆนะครับลูเคียจึงได้หาวิธีนะผมในที่สุดนะก็พิสูจน์ร่างจริงของไอเอสปาดาตัวนี้ได้นะครับเมื่อเอสปาดาตัวนี้โดนแดดนะครับหน้าปลอมของมันจะสลายหายไปนะฮะและเมื่อลูเคียจับตัวจริงได้นะครับเอสปาดาตัวนี้ก็ไม่รีรอนะผมปลดปล่อยดาบออกมาสู้เลยนะฮะชื่อ Resurrection ของเขานะผมก็คือโปโตเนเรียนะครับโดยเป็นการเอาฮอลโลทั้งหมดนะครับที่เขากลืนกินนะผมออกมาสู้ทีเดียวเลยนะครับเรียกได้ว่าลูเคียต้องต่อสู้กับฮอลโลหลักร้อยตัวเพียงลำพังเลยนะครับผมและด้วยพลังที่เหนือกว่าของเอสปาดาเบอร์เก้านะฮะการโจมตีเพียงครั้งเดียวของเขานะครับสามารถหักดาบลูเคียนะครับผมแล้วก็แทงทะลุผ่านร่างของลูเคียได้เลยนะฮะแต่ในขณะที่แทงไปแล้วนะครับเอสปาดาหมายเลขเก้าได้เกิดความประมาทนะครับผมและจากนั้นลูเคียก็ใช้ระบำที่สามนะฮะชิราฟูเนะนะครับในการปิดฉากนะครับเป็นลักษณะเหมือนเอาน้ำแข็งนะผมมาต่อที่ดาบนะฮะจะทำให้ดาบที่หักกลับมาเป็นสภาพเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นท่าที่โคตรเท่แล้วก็สวยสดงดงามอย่างมากเลยนะครับซึ่งการโดนระบำที่สามไปนะผมทำให้เอสปาดาหมายเลขเก้านะผมตายกันเลยทีเดียวนะฮะและจากนั้นร่างก็สลายหายไปเลยนะครับแต่ว่าลูเคียเองก็บาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถต่อสู้ได้แล้วนะครับผมฉากนี้เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ทั้งเศร้าทั้งมันแล้วก็ทั้งสนุกเลยนะครับเรียกได้ว่ามีครบทุกอารมณ์กันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับฉากนี้นะฮะและมาต่อกันในอันดับที่หกนะฮะฉากนี้นะผมเป็นฉากที่โคมามุระนะครับต้องปะทะกับเพื่อนเก่านะผมโทเซนคานาเมะนะฮะซึ่งโทเซนเนี่ยผมหลังจากที่ไปอยู่กับพวกไอเซนนะฮะเขาก็ได้วางแผนมาทำลายเมืองคาราคุระนะครับผมและในตอนนั้นนะผมเรายมทูตนะฮะก็เอาเมืองคาราคุระของจริงนะผมไปไว้ที่โซโซไซตี้นะครับแล้วก็สร้างเมืองจำลองแบบเสมือนจริงขึ้นมานะครับผมซึ่งโทเซนเนี่ยผมก็ได้มาโจมตีกับไอเซนด้วยนะฮะและคนที่รับมือโทเซนเนี่ยผมก็คือโคมามุระซาจินนะครับแต่ก็ยังมีคนเนี่ยผมฮิซากิชูเฮนะฮะที่มาต่อสู้กับโทเซนด้วยนะครับผมปรากฏว่าตอนแรกพอต่อสู้กันไปต่อสู้มามันก็ปกตินะฮะโทเซนจึงคิดว่าต้องเอาจริงจนได้นะครับเขานะครับผมได้ใช้สภาพฮอลโลนะฮะและการโจมตีเพียงดาบเดียวของโทเซนนะครับผมทำเอาฮิซากิร่วงจากฟ้ากันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งนั่นก็ทำเอาแรงดันวิญญาณนะผมเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะครับสามารถเตะโคมามุระทีเดียวนะผมปลิวกระเด็นไปไกลเลยนะครับจากนั้นโคมามุระนะผมจึงจำเป็นต้องใช้บังไคเข้าต่อสู้นะครับแต่บังไคของโคมามุระนะผมค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวเชื่องช้านะฮะจึงทำให้โทเซนนะผมสามารถเล่นงานได้ง่ายเลยนะครับและจากนั้นโคมามุระก็ได้พูดออกแนวเหยียดหยามโทเซนสักหน่อยนะครับแบบทำนองว่าทำไมเขาถึงตกต่ำขนาดนี้นะครับผมไปพึ่งพลังของฮอลโลทำไมนะฮะเดิมทีพลังของยมทูตของเขาก็เพียงพอแล้วนะครับและด้วยการที่โคมามุระพูดอย่างนั้นนะผมทำให้โทเซนเกิดอาการโกรธนะฮะเขาจึงได้ใช้ขั้น Resurrection เลยนะครับซึ่ง Resurrection ของโทเซนนะผมก็คือจิ้งหรีดร้อยวิถีนะครับเรียกได้ว่าไอ้จิ้งหรีดร้อยวิถีนะผมพลังมหาศาลอย่างมากเลยนะครับบังไคของโคมามุระนะผมถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะฮะ แล้วก็เป็นโคมามุระนะผมที่ไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับและในขณะที่โคมามุระนะผมกำลังจะโดนโทเซนปิดชีพนะครับในตอนนั้นนะผมฮิซากินะก็ได้โผล่มาพอดีนะฮะแล้วก็เอาดาบเสียบไปที่หัวของโทเซนเลยนะครับและนอกจากนี้ฮิซากิยังได้บอกนะครับผมว่าถ้าเป็นโทเซนที่เป็นคนปกติก็สามารถหลบดาบนี้ได้แล้วนะครับแต่ปรากฏว่านี่ไม่ใช่หัวหน้าโทเซนแล้วนะครับหัวหน้าโทเซนไม่มีวันโดนการโจมตีง่ายๆแบบนี้นะครับผมและจากนั้นฮิซากิก็ปลดปล่อยดาบนะครับผมจนทำให้โทเซนนะครับผมบาดเจ็บสาหัสอย่างมากเลยนะครับและจากนั้นเขาก็กลับกลายมาเป็นร่างเดิมนะครับผมซึ่งตอนแรกเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะฮะแต่พอไปไปมาๆร่างกายทรุดหนักนะครับจนทำให้ร่างของโทเซนเนี่ยผมสลายหายไปเลยนะฮะฉากนี้ก็เป็นหนึ่งในฉากที่ทั้งมันนะครับผมทั้งโกรธนะครับแล้วก็ทั้งเศร้าเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่ามีครบทุกอารมณ์อีกแล้วนะครับและมาถึง top five กันแล้วนะครับผมฉากนี้นะฮะเป็นการต่อสู้ระหว่างเบคุยะนะครับแล้วก็อดีตผู้นำตระกูลคุจิกินะผมที่มีชื่อว่าโคกะนะครับโดยที่มาของการต่อสู้นี้นะครับคือในอดีตนะครับโคงะนะผมเคยเป็นคนในตระกูลคุจิกินะครับและมีว่าที่เป็นผู้นำรุ่นถัดไปด้วยนะฮะแต่ปรากฏว่าความทะเยอทะยานของเขานะครับทำให้เซเรเทเกิดความโกลาหลนะครับผมเพราะว่าดาบความยาวของเขานะครับที่มีชื่อว่ามุรามาสะนะฮะสามารถเข้าไปกล่อมจิตใจของอีกฝ่ายได้นะครับจนทำให้ยมทูตในเซเรเทนะผมหันมาสู้กันเองนะฮะซึ่งนั่นก็เป็นภัยอย่างมากเลยนะครับจนในที่สุดนะครับคุจิกิยินเลนะครับผู้นำตระกูลคุจิกิในสมัยนั้นนะฮะกับยามอมโตะเกริวไซหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งนะครับก็ได้ทำการผนึกโคกะนะครับผมแต่ปรากฏว่าดาบความยาวของเขาเนี่ยมุรามาสะนะฮะได้ทำการปลดผนึกแล้วก็คืนชีพให้นายตัวเองนะครับซึ่งก็ทำสำเร็จนะครับผมโคงะก็ออกมาจนได้นะฮะและจากนั้นก็เป็นเบคุยะนะผมที่เข้าต่อสู้กับโคกะนะครับซึ่งพลังของโคกะก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะถึงแม้จะเป็นเบคุยะนะครับแต่ก็ได้รับศึกหนักเลยทีเดียวนะครับโคกะเนี่ยผมต่อสู้โดยไม่ใช้ดาบพลังวิญญาณนะครับเขาเชื่อมั่นแค่พลังของตัวเองเท่านั้นนะครับและถึงแม้จะเป็นพลังของเขาแค่ตัวคนเดียวนะครับเขาก็สามารถเล่นงานเบคุยะได้เยอะเลยนะครับผมแต่ว่าเบคุยะเนี่ยได้ต่อสู้ร่วมกับเซนบงซากุระนะฮะจึงทำให้สามารถตอบโต้สวนได้นะครับผมและในท้ายที่สุดนะครับเบคุยะก็ได้ใช้บังไคนะฮะแล้วก็ได้ใช้เซงเทนะครับเซนบงซากุระคังเงยุชินะครับแล้วก็ใช้ท่าฮาคุเทเคนนะครับในการตัดสินครั้งสุดท้ายกับโคกะนะครับผมปรากฏว่าผลออกมานะฮะโคกะนะผมไม่รอดนะครับแต่ว่าเบคุยะนะผมได้รับบาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าก็ยังต่อสู้ได้อยู่นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากนะผมที่เราได้เห็นเบคุยะนะครับงัดพลังที่แท้จริงออกมาสู้ซะเยอะเลยนะครับผมเราเลยให้อันดับที่ห้าไปนะผมสำหรับฉากนี้นะครับแล้วเรามาต่อกันในอันดับที่สี่นะครับฉากนี้นะผมเป็นการต่อสู้ระหว่างโคมามุระนะครับปะทะกับซุยฟงที่เป็นโครงวิญญาณนะฮะซึ่งบอกเลยนะผมเป็นการปะทะกันโคตรมันเลยนะฮะเป็นฉากที่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับฉากนี้นะครับซึ่งเรื่องราวนะครับผมมีอยู่ว่าตอนแรกนะครับเป็นซาราคิเคปาจิเนี่ยที่ต้องต่อสู้กับโครงวิญญาณซุยฟงนะฮะปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ยโคมามุระได้โผล่มาเฉยเลยนะครับแล้วเขาก็ได้บอกนะผมว่าจะเป็นคนต่อสู้กับซุยฟงเองนะฮะให้เคปาจินะผมเดินหน้าไปหาคังเยโรซะต่อเลยนะฮะและจากนั้นโคมามุระแล้วก็ซุยฟงก็ได้สู้กันนะครับซึ่งความเร็วของซุยฟงนะผมเร็วอย่างมากเลยนะฮะโคมามุระเนี่ยโจมตีไม่โดนเลยนะครับเรียกได้ว่าโคมามุระนะผมตอนแรกเนี่ยเป็นกระสอบทรายให้ซุยฟงซ้อมกันเลยทีเดียวนะฮะและในขณะที่ซุยฟงนะผมกำลังจะโจมตีปิดชีพโคมามุระนะฮะด้วยความประมาทของเขานะครับทำให้โคมามุระนะผมเอาดาบของเทนเคนนะครับแทงลงมาจากฟ้านะผมทำให้โดนซุยฟงไปนิดนึงนะครับซึ่งหลังจากที่ซุยฟงโดนการโจมตีนี้เข้าไปนะครับทำให้เขานะผมไม่สามารถเคลื่อนที่ไวได้แล้วนะฮะและในตอนนั้นโคมามุระก็ไม่เหลือพลังเยอะด้วยนะครับโคมามุระจึงได้บอกนะครับให้เอาพลังที่แท้จริงนะผมออกมาตัดสินกันครั้งสุดท้ายเลยนะครับและจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ใช้บังไคนะครับผมบังไคของซุยฟงนะผมก็คือจาคุโฮไรโคเบนนะครับมีลักษณะคล้ายกับจรวดที่มาติดที่มือนะครับและแน่นอนครับบังไคของโคมามุระนะผมก็คือโคคุจูเทนเกนเมียโอนะฮะ เป็นนักรบที่มีขนาดใหญ่นะครับและจากนั้นซุยฟงก็ยิงจากโง่ไรคูเบนเนี่ยผมใส่บังไคของโคมามุระเลยนะฮะซึ่งเทนเคมิโอนะผมก็ได้ปะทะด้วยดาบของตัวเองนะครับปรากฏว่าหลังจากการปะทะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผลออกมานะผมก็บาดเจ็บสาหัสเลยนะครับสำหรับโคมามุระนะครับแต่ว่าร่างกายของซุยวงที่เป็นคงวิญญาณเนี่ยร่างกายได้สลายหายไปเลยนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นการปะทะกันระหว่างบังไคและก็บังไคนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากนะผมที่โคตรมันเลยนะฮะเหมือนเราได้เห็นยมทูตต่อสู้กันเองนะครับและมาถึง top three อันดับที่สามนะครับฉากนี้นะผมเป็นฉากที่เคปาจิเนี่ยต้องปะทะกับคงวิญญาณตัวเองนะฮะก็คือเคปาจิปะทะเคปาจินั่นเองนะครับโดยเรื่องราวมีอยู่ว่านะครับผมในขณะที่เคปาจินั้นกำลังมุ่งหน้าไปหาคังเยรุสะอยู่นั้นนะฮะคงวิญญาณของตัวเองนะผมก็ได้มาขวางไว้นะครับเขาได้บอกนะผมว่าถ้าเกิดอยากไปข้างหน้าต่อก็ต้องคว่ำเขาให้ได้นะครับและเคปาจิก็ไม่รอช้านะผมเข้าต่อสู้กันเลยทันทีปรากฏว่าตอนแรกก็สามารถสร้างบาดแผลให้กันและกันได้นะฮะแต่พอไปไปมาๆนะผมเหมือนทางฝั่งของวิญญาณจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าพลังของพวกนี้นะผมถูกทำมาให้แข็งแกร่งกว่าตัวจริงนะฮะเคปาจิตัวจริงจึงได้รับศึกหนักเลยนะครับและดูเหมือนจะสลบไปพักหนึ่งด้วยนะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นนะผมได้รับกำลังใจจากยาจิรุนะครับและเขาก็ได้บอกนะผมว่าที่ผ่านมาก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะฮะเขาจะมาแพ้ตรงนี้ไม่ได้นะครับเคปาจิตัวจริงนะผมจึงได้เอาพลังที่แท้จริงออกมานะฮะแล้วก็โจมตีตัดสินกับเคปาจิคงวิญญาณครั้งสุดท้ายนะครับปรากฏว่าผลออกมานะฮะเป็นเคปาจิตัวปลอมนะครับผมที่ร่างกายสลายหายไปนะครับส่วนเคปาจินะผมก็มอดแห่เลยนะฮะไม่สามารถต่อสู้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าต้องพักยาวกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ก็ถือเป็นหนึ่งฉากนะผมที่โคตรมันเลยนะสำหรับการต่อสู้ของเคปาจิแล้วก็เคปาจินะครับแค่เคปาจิคนเดียวก็มันอยู่แล้วนะฮะนี่แม่งมีเคปาจิสองคนนะครับเหมือนความมันได้คูณสองเลยนะครับผมและมาถึงอันดับที่สองนะฮะเป็นการต่อสู้ระหว่างเบคุยะนะครับแล้วก็ฮิสึกายะที่เป็นคงวิญญาณนั่นเองนะครับเรื่องมีว่านะครับในขณะที่เบียคุยะนะฮะกำลังมุ่งหน้าไปหาคังเยโรสะนะครับคงวิญญาณฮิสึกายะก็ได้โผล่มานะครับผมและเขาก็ได้บอกได้ว่าเขาจะไม่ให้ไปต่อนะฮะเบคุยะจึงไม่มีทางเลือกนะครับจึงได้เข้าต่อสู้กับฮิสึกายะนะฮะซึ่งฮิสึกายะที่เป็นคงวิญญาณเนี่ยเหมือนจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเขาได้ใช้บังไคเนี่ยผมแล้วก็เข้าต่อสู้กับฟุจิกิเบคุยะเลยนะฮะและบังไคของฮิสึกายะเนี่ยผมก็สามารถไล่ต้อมเบคุยะได้เยอะเลยนะฮะจนในที่สุดนะครับเบคุยะก็ต้องใช้บังไคจนได้นะครับแต่ว่าพอเบคุยะใช้บังไคนะครับฮิสึกายะกลับเตรียมท่าใหม่สำเร็จพอดีนะครับชื่อของท่านั้นนะผมก็คือเฮียวเทนเฮกโซนะครับเป็นท่าที่ทำให้น้ำเนี่ยผมตกมาจากฟ้านะฮะแล้วก็จะมีละอองน้ำแข็งตกลงมาด้วยนะครับและใครที่โดนละอองเนี่ยผมก็จะถูกแช่แข็งนะครับปรากฏว่าเบียคุยะเนี่ยผมก็โดนท่านี้ไปเต็มๆนะฮะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยผมตกอยู่ภายใต้น้ำแข็งนะครับซึ่งในตอนนั้นฮิสึกายะก็คิดว่าตัวเองชนะแล้วนะครับผมแต่จริงๆแล้วยังไม่ใช่นะฮะเบียคุยะนะครับได้ใช้บังไคนะครับแล้วก็ใช้เซนบงซากุระนะผมทำลายน้ำแข็งจากข้างในนะฮะและเขายังได้บอกอีกนะครับว่าถ้าเกิดเอาเซนบงซากุระออกมาช้ากว่านี้นะผมเขาต้องลำบากแล้วแน่ๆนะฮะก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับและจากนั้นฮิสึกายะนะผมก็พุ่งไปแทงเบียคุยะเลยนะครับปรากฏว่าเบียคุยะนะผมใช้มือเปล่ารับดาบไว้นะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้มีบาดแผลที่มือด้วยนะครับและจากนั้นเบียคุยะก็ใช้ท่านะผมที่มีชื่อว่าโกเคเซนบงซากุระคังเงยูชินะครับเป็นท่าที่จะจับศัตรูไว้นะครับผมแล้วก็เอาเซนบงซากุระนะครับผมมาทำร้ายศัตรูที่ถูกจับไว้นะฮะซึ่งท่านั้นก็ทำเอาฮิสึกายะตายกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าตัวเขาเองก็บาดเจ็บสาหัสไม่น้อยเลยนะฮะและหลังจากนั้นเขาก็ได้มุ่งหน้าไปหาคังเงโรสะต่อนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นฉากที่สองเลยนะครับที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะฮะถือว่าค่อนข้างมันใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับผมมาแล้วมาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะฮะมาดูซิว่าอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวอะไรอันดับหนึ่งก็คือ การต่อสู้ระหว่างเคปาจิปะทะนอยโทรานั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นการต่อสู้ที่โคตรมันมากเลยนะครับสำหรับฉากนี้นะฮะเรื่องราวมีอยู่ว่านะครับในตอนนั้นนะผมในขณะที่อิจิโกะนะครับได้ไปช่วยอิโนเอะนะฮะเขากลับโดนเอสปาด้าหมายเลขห้าเล่นงานนะครับซึ่งในตอนนั้นอิจิโกะสู้ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าก่อนจะสู้กับไอ้หมายเลขห้าแล้วผมเขาสู้กับหมายเลขหกมาแล้วนะฮะจึงทำให้ร่างกายของเขานะผมบาดเจ็บมาแล้วนะครับในตอนนั้นไอ้หมายเลขห้านี้เลยเล่นอิจิโกะซะยับเลยนะครับผมและในขณะที่เขากำลังสั่งลูกน้องเขาให้ปิดชีพอิจิโกะอยู่นั้นนะฮะเคปาจิก็ได้โผล่มาพอดีนะครับแล้วก็ฟันทีเดียวนะผมลูกน้องของนอยโทราเนี่ยตายเลยนะฮะและจากนั้นนอยโทราก็ต้องเข้าต่อสู้กับเคปาจิแทนนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพอต่อสู้กันไปต่อสู้มาเคปาจิก็ฟันนอยโทราโดนไปหลายทีเลยนะฮะแต่ปรากฏว่าในตอนแรกฟันไม่เข้านะครับฟันยังไงนอยโทราก็ไม่ได้บาดแผลนะครับผมแต่พอต่อสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนเคปาจิจะจับทางได้นะฮะจนในที่สุดนะผมก็ฟันนอยโทราเข้านะครับและหลังจากนั้นนอยโทราก็สู้ไม่ได้เลยนะครับผมแต่ว่านอยโทรานะผมได้วิ่งไปปลดผ้าปิดตาของเคปาจิออกนะฮะทำให้แรงดันวิญญาณมหาศาลของเคปาจินะผมทะลักออกมานะครับและจากนั้นก็ฟันฉับเดียวนะผมนอยโทราบาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งพอนอยโทราบาดเจ็บเนี่ยเขาก็ยอมไม่ได้แล้วนะครับเขาจึงจำเป็นนะผมต้องปลดปล่อยดาบนะครับโดยชื่อการปลดปล่อยดาบนะครับก็คือจงภาวนานะฮะซานตาเทเรซานั่นเองลักษณะออกมานะครับก็เป็นสี่แขนนะครับแล้วก็มีเขางอกขึ้นมานะผมแล้วก็มีอาวุธครบมือเลยนะฮะปรากฏว่าร่างนี้นะผมสามารถฟันเคปาจิจนล้มไปนอนได้เลยนะครับนี่เป็นเพียงไม่กี่คนนะผมที่สามารถทำให้เคปาจิล้มไปนอนได้นะฮะแต่ว่าถึงจะล้มไปนอนเคปาจิก็ยังไม่ตายนะฮะเคปาจิก็ลุกมาสู้ต่อนะครับและภายหลังเนี่ยนอยโทราเนี่ยฟันไปไม่ยั้งเลยนะเคปาจิก็โดนไม่ยั้งเลยนะฮะแต่ว่าเคปาจิไม่ยอมล้มครับแล้วก็ฟันนอยโทรากลับได้ทุกครั้งเลยนะครับผมซึ่งนั่นก็ทำนอยโทราแปลกใจนะครับว่าทำไมฟันไปเท่าไหร่มันไม่ยอมล้มสักทีนะครับผมทั้งที่นอยโทราเป็นฝ่ายไล่ต้อนแท้ๆนะฮะกลับกลายว่าเป็นเคปาจิเองนะผมที่เป็นฝ่ายไล่ต้อนแทนนะครับและในท้ายที่สุดเคปาจิก็คิดได้นะฮะว่าถ้าเกิดมัวเล่นอยู่นี้การต่อสู้มันไม่จบสักทีนะครับผมเขาจึงได้เอาพลังที่แท้จริงออกมาใช้นะฮะโดยวิชาที่เขาออกมาใช้นะครับเป็นวิชาที่หัวหน้าหน่วยที่หนึ่งได้สอนให้เคปาจินะฮะและจากนั้นเคปาจิก็ใช้การจับดาบสองมือนะครับตวัดทีเดียวนะฮะนอยโทราเนี่ยเละเป็นโจ๊กเลยทีเดียวนะครับผมการโจมตีครั้งสุดท้ายของเคปาจินะครับทำให้นอยโทราได้ของบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถต่อสู้ได้แล้วนะครับฉากนี้ก็ถือเป็นฉากที่โคตรมันเลยนะฮะเราได้เห็นเอสปาดาที่มีโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับปะทะกับเคปาจิผู้ที่มีดาบที่คมที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการจับคู่ที่เข้าขากันมากนะฮะผมเลยยกอันดับที่หนึ่งให้เลยนะครับผมสำหรับฉากนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับสิบอันดับการต่อสู้สุดมันของยมทูตนะที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมมีฉากอื่นนะครับผมที่ผมไม่ได้เอามาใส่ในคลิปนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับถ้าเกิดคอมเมนต์กันเยอะๆเนี่ยผมอาจจะทำเป็น part สองก็ได้นะฮะจริงๆก็ยังมีอีกหลายฉากเลยนะที่เราไม่ได้เอามานะฮะผมก็คิดไว้เนี่ยผมว่าจะมี part สองตามมาก็เป็นได้นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่อยากจะสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เราเปิดให้สนับสนุนแล้วนะฮะโดยช่องทางแรกนะผมชื่อบัญชีอรัญ โทนเสนาะนะครับผมธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขบัญชี สาม หก ศูนย์ สอง สี่ หก แปด เจ็ด ห้า สี่ นะครับก็ตามที่คุณกำลังเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับและอีกช่องทางนึงนะครับผมทาง True Money Wallet นะฮะเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง เก้า นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ทางสองช่องทางนี้เลยนะครับผมสามารถสนับสนุนกี่บาทก็ได้นะครับไม่ว่าจะกี่บาทเนี่ยเราก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่สนับสนุนนะฮะและเราก็สัญญานะผมจะตั้งใจทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับ